สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเปรมช่อง TcZeRo กันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น map project ghoul กันนะครับ ซึ่งในโทรศัพท์เนาะผมสอนสำหรับในโทรศัพท์ โอเคพอเราเข้าเล่นกันมาแล้วนะฮะมัน ผมก็แบบมันมีให้สร้างเนาะซึ่งผม จะสอนแค่ฝั่ง ghoul กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปใน ทาง customize กันก่อนนะครับ โอเค ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีผมเสื้อกางเกงนะครับ แล้วก็มีสีผมกันด้วยนะครับ อันนี้ผมจะอัดรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า นี่เป็นรอบที่ 3 แล้วที่ผมอัดเพราะว่าคลิปมีปัญหาถึง 2 รอบ ผมค่อนข้างที่จะรีบมากๆเลยนะ โอเค ซึ่งในตรงนี้นะมันก็จะมีตรง color ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้แล้วไม่ชอบสีก็สามารถมาเปลี่ยนสีตรงนี้ได้จะเอาสีเขาเน่แบบไหนก็แล้วแต่ตามใจตัวเองนะฮะ โอเค ซึ่งในตรง spin นะฮะมันจะมีอยู่ 5 ระดับ ซึ่งมันจะมี common uncommon และ epic แล้วก็ legendary จะออกยากชิบหายเลยนะฮะ โอเค เราเข้าไปในเกมกันเลย ไอ้เหี้ยโคตรรีบ <laughs> อันนี้ก็ต้องขอไปด้วยนะฮะ พอดีแม่งรีบจริง ซึ่งมันก็จะมีเขาจาด้วยนะ ซึ่งเขาอัปเดตมาใหม่ครับ ซึ่งเราต้องมี 85,000 RC นะครับ ถึงจะ ได้ร่างเขาจา ซึ่งมันจะมีอยู่ 3 หางมั้ง อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ ก็มีอยู่ 3 หางแหละที่มันเป็นเขาจาแล้วนะฮะ ก็จะมี TOWL ด้วย โอเค พอเราเข้ามาในส่วนตรงนี้ฮะ ซึ่ง เราจะเริ่มต้นมาเดี๋ยวกัน ผมจะบอกอธิบายเกี่ยวกับเมนูกันก่อนเลยนะกันนะฮะ ตรงเมนูฮะมันก็จะมีตรง RC ตรง info ก่อนนะครับ ก็จะมีตรง RC ตรงนี้สามารถรู้ได้เลยว่าเรานั้น มี RC เท่าไหร่กับเลือดเลือดเลือดตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็จะมีตรง stat ก็จะมีค่าเลือด ค่าความหิว ค่า พลังงานไอ้ค่า agility ของเราอะครับพวกวิ่งไวอะไรพวกเนี้ย อะไรวะเนี่ย นะฮะแล้วก็ค่าความหิวก็คือค่าความหิวอะ เรานั้นสามารถสังเกตตรง แถบสีเขียวข้างบนของเราได้นะครับ ตรงนั้นก็คือค่าความหิวของเรา ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันน้อยไปนะฮะ ก็ให้เรารีบไปหาแดกได้เลย ไม่งั้นมึงตายแน่นอนก็คือตามที่ผมบอกไปนะครับก็คือ
ค่าความหิว
มันจะเป็นแถบสีเขียวถ้าเกิดเห็นว่ามันลดก็ตามนั้นไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนดิ <laughs> กูอธิบายไปแล้ว โทษทีครับผมหลอน <laughs> โอเค agility นะฮะ agility ก็คือค่าที่ทำให้เราวิ่งไวแล้วก็ dash ได้ไวแล้วก็ dash ไปได้ไกลนะฮะ โอเค ค่า strength ก็คือค่าที่ทำให้เรานั้นตีได้แรงซึ่งก็แล้วแต่อันนี้ด้วยเนาะคาคุเนะนะฮะใช่ใช่คาคุเนะ มันก็จะมี skill อะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งค่ามันตีอะไรพวกนี้นะโอเคช่างไปก่อนนะ ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วกับคำว่า strength เนาะ โอเค ต่อไป inventory ตรงนี้จะเกี่ยวกับ CCG นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูลมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งมันก็จะมีบีคาคุโคคาคุลินคาคุอุคาคุอะไรนี้ก็ เอาไปสำหรับทำของในฝั่ง CCG นะฮะ ซึ่งของเขาต้องใช้เยอะกันมาก ถ้ามีเท่านี้ก็ยังถือว่าน้อยไปนะฮะ โอเค ซึ่ง control นั้นก็จะอยู่ในสำหรับ PC อะไรพวกนี้ไปนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นreturn menu ก็คือถ้าเกิดเราอยากกลับไปเมนูอีกครั้งหนึ่งก็สามารถกดตรงนี้ได้ แล้วก็กดปิดเพลงก็ตรงนี้นะฮะ อ๋ออีกครั้งอีกแล้วก็ส่วนตรงนี้ฮะก็จะเป็น ปุ่มใส่โค้ดนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดไม่มีใครถ้าเกิดมีคนที่ไม่ได้สังเกตนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะฮะที่ผมมาตรงนี้ก็คือมันเป็นจุดแรกสำหรับในการฟาร์มตัวใหม่ของเราเลยแบบมาฟาร์มช่วงแรกๆของเรานะครับ ก็คือมาฟาร์มตรงนี้ ซึ่งเราฟาร์มตรงนี้เสร็จมันก็จะถึงช่วงที่แนะนำว่า เออมึงไปได้แล้วนะ ไปที่อื่นได้แล้ว มันก็เอาความจริงมันก็พาเราไปที่ใหม่ได้แหละ โอเค แต่ด้วยความที่ว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะแบบ สอนด้วยเผื่อมีคนไม่รู้เนาะโอเค ซึ่งจุดที่2นะครับก็จะเป็นจุดตรงนี้เลยนะ ใช่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมแด้ไป ซึ่งตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเป็นร้านที่มีเบอร์เกอร์มันอะไรวะอ่านไม่ได้ มันต้องไปอีกทางนึง มันก็คือ มันไม่ใช่เบอร์เกอร์มันคืออะไรว่าเบอร์เกอร์ช็อตใช่ไหมแต่มันไม่ใช่คำว่าเบอร์เกอร์อะไรวะเนี่ย โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด รับ quest ตัวที่2นะครับ ซึ่งแม่งไม่มี safe zone ด้วย ชิบหายแม่งฆ่ากูแน่นอน <laughs> ไอ้เหี้ยกูกลัว โอเค ซึ่งจุดพอเรารับ quest เราก็จะมาฆ่าตรงนี้นะฮะ ใช่ตรงนี้เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นจุดที่2ซึ่งผมก็จะแนะนำแค่2ตัวนะ โอเค ส่วนตรงนี้ฮะจะเป็นสำหรับที่ทำหน้ากากนะครับ ซึ่งเราสามารถทำหน้ากากมันก็จะมีแบบนี้ให้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าทำไมมันมีคนที่คิดจะล่อผมกันไปเยอะมากเลยว่า <laughs> ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะผมรีบมากเลย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ก็ใครที่ไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ